ตอนนี้งานเนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ฮ่า
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้มีโอกาสได้พูดได้อะไรเลย เพราะว่ายุ่งวุ่นวายมากนี่คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เป็น ถ้าเอาตรงๆเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปงานแต่งฝนเมื่อเช้า มันจะดูไม่ใช่ตัวฝนสักเท่าไหร่เนาะ มันจะดูมีอายุแก่กว่าอายุจริง ซึ่งตอนนี้ฝนล้างหน้าแล้วนะคะ รู้สึกสบายตัวมาก รู้สึกว่าแบบฉันชอบเวลาที่ตัวเองเป็นอย่างนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเมื่อเช้าไม่แต่งอะไรแล้วแบบทาปากเบาๆ แล้วก็แบบใส่ใส่ชุดมาถ่าย มันก็มันก็ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืมไม่มันดูไอ้นั่นเพราะว่าเราเรา
มันมันมันชินไง เราชินกับหน้านี้ไง
เราแต่งแต่งเป็นทางการไง
ใช่ อันนั้นแต่งเป็นทางการฝนก็จะไม่ชินตัวเอง แต่ตอนนี้รู้สึกเป็นตัวเองแล้วก็สดชื่นมากนะคะ ใช่ ประมาณนี้ หมุนหมุนต้องหมุนหมุนค่ะ
นี่ก็เลย จะถ่ายกับพวกฉากอะไรนะ ก่อนที่จะรื้อ ยังยังไม่มีเวลาได้ถ่ายได้ทำอะไรเลย
ใช่
นี่ก็คือวันนี้เนี่ยเราก็จะแบบมาปิดของวันนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกทีก็คือวันที่เราแบบไปหัวหินและวันที่หัวหินนี่ก็จะแบบ
นั่งตรงนี้ดีกว่านั่งตรงนี้ดีกว่า
เป็นวันที่เป็นงานเลี้ยงเนาะอันนี้เป็นงานแต่งของพวกเราเราแยกกันสองวัน วันนี้เป็นงานแต่งที่ชุมพรก็คือที่บ้านของฝนนะครับ ส่วนวันนี้เอ้ยส่วนอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบสี่จะเป็นงานเลี้ยงที่หัวหิน
เฮ้ยทำไมสวย เหนื่อยมากเลยทุกคน
อ่าน่ะ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่างานพิธีก็ให้ก็ก็ทำในสิ่งที่ควรจะทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้ง่วงนอนแล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็
เสียงแหบด้วย
ใช่ คือก็ไม่สบายก่อนมา แล้วก็พอแต่งเสร็จก็ยังไม่สบายอยู่ดี
เออ
อืม
นี่ก็เลยไว้เดี๋ยวเอางี้ไปเจอกันวันงานหัวหินแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันงานหัวหินเนี่ยน่าจะแบบเปิดพรึบพรับมาเป็นที่ไหน
พรุบพรับพรุบพรับเป็นทะเลซึ่งเป็นที่โปรดของน้อง
ใช่แล้วครับวันนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปเจอวันงานหัวหินนะครับ วันนี้ไปเก็บของก่อน
บ๊ายบายค่ะ